ดุอาเป็นอาวุธสำคัญของผู้ศรัทธา แต่เท่าที่สังเกตในช่วงเวลาที่ผ่านมาดุอานี้ไม่ดุอาที่ที่พวกเราพยายามขอกันอยู่ ในช่วงหลังละหมาดมันอาจจะเป็นแค่ปืนใหญ่ที่กระสุนด้าน หมายถึงว่าหรือไม่ก็ เป็นปืนใหญ่ที่ไม่มีกระสุนพูดง่ายเพราะเราขาดจิตวิญญาณการขอดุอาไม่ใช่ลมปากการขอดุอาไม่ใช่การท่องจำหรือการที่พ่นไปเรื่อยๆพ่น พ่นอะไรพ่นบทสวดพ่นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ใส่จิตวิญญาณนะครับเราอ่าน คล่องมากเลยบางคนคล่องมากเลยนะ แต่ว่าแข่งกันท่อง สังเกตอาจจะเป็นการแข่งกันท่องอย่างนี้ การแข่งขันกันอิบาดะห์ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งหมายถึงว่าเราเราอาจจะเคยได้ยินในส่วนของการเราอิบาดะห์นี่ขอ อะไรนะครับ ให้แข่งขันกันให้เร่งรีบแล้วก็แข่งขันในการทำความดีแต่เท่าที่พวกเรา ส่วนเรื่องของดุอาที่ครูสังเกตสังเกตนะครับเราแข่งกันว่าใครจะจบก่อนกัน อ่านให้เร็วที่สุดใครจบก่อนกันก่อนกันแล้วพอมันเป็นอย่างนี้ก็ค่อยๆคนที่อ่านแบบช้าๆอยู่ด้วยความตั้งใจก็ไหลตามไปด้วยก็จะเร่งเร่งรีบเข้าไปด้วยจนทำให้ดุอาของเราเป็นเปรียบเสมือนกับอาวุธที่ ที่ใช้อะไรไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีจิตวิญญาณ มันไม่มีความตั้งใจที่จะอ่านไม่มีความรู้สึกว่าเราขออะไรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ ลองคิดดูว่าจริงไม่จริงอันนี้เป็นความรู้สึกของครูนะครับ ความรู้สึกของครูที่ที่เห็นพวกเรา นะครับเราขอดุอารับบิกฟิรลีวะลิวาลิดัยยะก็อ่านจบจบเร็วมากไม่รู้อาจจะ ไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำไปมั้งว่าเรากำลังขอดุอาให้กับตัวเราและก็พ่อแม่ของเราให้อัลลอฮ์ให้อภัย เราขอดุอาอัลลอฮุมะอาอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาติอิบาดะติก อ่านเร็วมากว่าจนจนกระทั่งบางคำว่าอิบาดะติกอิบาดะอิบาดะติกาจนอิบาติกขาดไปคำสองคำเป็นคำที่ บกพร่องไปเป็นคำบางคำอิบาดะที่พิการไปอิบาดะติกอินอิบาติกก็แล้วแต่เร็วเกินไป แล้ว คิดว่าเราจะได้รับไหมดุอานั้นที่เราขอนะครับเอาง่ายๆขนาดเราขออะไรจากเพื่อนๆเราขออะไรจากผู้ใหญ่บางคน ถ้าเราขอแบบไม่ตั้งใจเราก็ไม่ได้แล้วอ่ะ แต่บางครั้งเราอาจจะได้คือเราบางครั้งเราไม่ได้ใส่ความตั้งใจไม่ได้ใส่เจตนาอะไรไปมากนะความจริงจังจริงใจเราอาจจะไม่ใส่ไปมากแล้วคำพูดเราเราชัด คำพูดที่เราจะขอขอจากอะไรขอจากสมมติจะขอจากครูนะแต่คำพูดเราชัดบางทีความคิดครูว่า เออให้เพราะเพราะเขาพูดชัด แต่ถ้าพูดไม่ชัดครูจะรู้ไหมว่าเราขออะไรแล้วครูจะให้ได้ยังไงนะครับนี่ง่ายๆในการขอดุอา ที่ที่เราพอจะคิดได้นะครับ นั้นอยากจะฝากตรงนี้นะครับเรื่องของการขอดุอานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรามีความอิน มีความอิน มีความรู้สึกร่วมในการขอดุอาก็คือว่าเรื่องของการเรียนการเรียนภาษาอาหรับการเรียนรู้ภาษาอาหรับที่จำเป็น จำเป็นจริงๆเราพูดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เอาไม่รู้ทีกำลังขออภัยโทษจากอัลลอฮ์อยู่ เรา ตัสบีฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์กำลังบอกว่าอัลลอฮ์นั้นบริสุทธิ์ เราไม่รู้ นี่บุคคลจำนวนหนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้งหมด จริงๆอย่างนั้นนะครับ แต่ทั้งๆที่การเรียนการการเรียนภาษาอาหรับเนี่ยเรียนรู้ได้จากหลายแหล่งมากเลยในอัลกุรอานก็เรียนรู้ได้ แล้วก็ในดุอาก็เรียนรู้ได้แค่คำว่าอินนาบางคนก็ไม่รู้อินนาแท้จริงนี่ยังไม่รู้จริงๆเรียนรู้คำศัพท์บางคำศัพท์ได้จากการดุอามัน อยากจะกระตุ้นให้สนใจภาษาอาหรับเพื่อการเรียนรู้แล้วก็ เรียนรู้เพื่อที่จะให้ได้ผล ในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของเราด้วยนะครับ ดุอาหลายๆดุอาพยายามเรียนรู้นะครับเพื่อเราประสบความสำเร็จในการขอดุอาแล้วก็เราจะตอบรับในการงานในทั้งหมดเลยที่บอกว่าตั้งแต่เริ่มที่ละหมาดอย่างเดียวโดยเริ่มที่ตั้งแต่ การเอาน้ำละหมาด ซึ่งมีดุอามากมายตั้งแต่เอาน้ำละหมาดมาจนถึงละหมาด แล้วดุอาในละหมาดก็มีเยอะถ้าเราเรียนรู้ภาษาอาหรับหลังจากนั้นเราขอดุอาหลังหลังละหมาดอีกตามภาษาอาหรับเรารู้แล้วเราเข้าใจเราตั้งใจ อินชาอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะรับดุอานะครับแล้วเราประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ฝากเรื่องนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นวาระเร่งด่วนที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไขนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์